ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตื่นเช้ามาแดด จ้านะคะ ก็ได้ ปลาเนื้ออ่อนมาค่ะ จากตลาดสดท่าตูมนะคะ จากแม่น้ำมูลนะคะ ก็ได้ปลา เนื้ออ่อนมาเล็กๆนะคะ ก็จะเอามาตากเป็นปลาแดดเดียวค่ะ นี่คือคอนโดตากปลานะคะ อ่า ราคาไม่เท่าไหร่ แต่เราสามารถตากปลาได้อย่างปลอดภัยค่ะ นี่ค่ะอุ้ย นี่ค่ะ เราก็จะตากเป็นชั้นๆเลยค่ะ ป้องกันแมลงวันนะคะ โอเค เราก็ค่อยจัดเรียง ก็ ครูทัศน์ก็ได้แช่น้ำเกลือล้างสะอาดนะคะ เอา อ่า ใส่พุงนะคะเขาออกแล้วก็ล้างสะอาด แช่น้ำเกลือแล้วก็หมัก รสดีนิดนึงนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ก็เราใช้ คอนโดในการตากเราจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องพวกแมลงต่างๆนะคะ แมลงวันนะคะ เพราะเวลาตากทำปลาแดดเดียวจะมีปัญหามากเกี่ยวกับ แมลงวัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาค่อยเรียง มี เครื่องมือนี้ใช้ก็ สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลกับ แมลงวัน สะอาดปลอดภัยค่ะ พอเราตากได้แดดเดียวนะคะ แห้งพอหมาดๆนะคะ เราก็สามารถนำไปทอด แล้วก็ เอาไป แช่ตู้เย็นนะคะ แช่ฟิตเลยนะคะ แต่พอเคยเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วบางทีเรานานๆเราจะ ทานมันก็เหมือนกับความเย็น ไม่ค่อยพอเขาก็จะขึ้นเป็นเป็นเชื้อรานะคะ ทิ้งเลยค่ะ เสียเลย ค่ะ วิธีถนอมอาหารปลาที่ชอบนะคะ ปลาเนื้ออ่อน มาทำ ปลาแดดเดียวเราทอดกรอบๆแล้วก็ทานได้ทั้งกระดูกเลยนะคะ ก็เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายของเรา โดยเฉพาะเราอายุมากแล้ว อ่าแคลเซียมเราต้องการมากๆนะคะ ก็นี่ได้จากปลา ที่ เราสามารถทานกระดูกได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะก็มา อ่าแชร์ประสบการณ์นะคะต่างๆนะคะ ถ้าอ่า ติดตามแล้วนะคะ ก็ใครยังไม่ติดตามขอให้กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย